สวัสดีครับ พบกับผมปื๊ด พี อาร์ โอ คนดีคนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิวการทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะครับ สำหรับสระว่ายน้ำตัวนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำแบบสำเร็จที่เป็นแบบผ้าใบโพลิเมอร์นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้ผมซื้อมา เจ็ดหมื่นเก้าพัน พร้อมระบบกรองเกลือ เห็นไหมครับ มันจะมีความไม่สะอาด ความไม่สะอาด มีเศษขี้ตะไคร่หรือตกตะกอนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทำความสะอาดให้ดู ก่อนอื่นเลยแนะนำกันก่อนเลย อุปกรณ์การทำความสะอาด อันนี้เขาแถมมาให้ในเซ็ตนะครับ ก็ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่รวมระเบียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน จะมีสระ ชุดระบบกรอง แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาด แล้วก็มีห่วงยางให้อีกนิดหน่อย อันนี้ก็คือด้ามนะครับ ด้ามนี้ก็เปลี่ยนหัวได้เป็นแบบ ตะแกรง ตะแกรงอันนี้ไว้ตักพวก เศษใบไม้อะไรที่มันลอยอยู่ผิวน้ำนี้ได้ เดี๋ยวเราเอาออกเราจะดูดตะกอนกันเลย สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวดูดตะกอนนะครับ เราก็จะทำการใส่ท่อท่อยาวเนี่ย ท่อยาวกับฝั่งกองฝั่งนี้ เดี๋ยวขอวางนี้ก่อนนะครับ สำหรับกองอันนี้ก็จะ เมื่อเราดูดไปสักพักขี้ตะไคร่มันจะเริ่มเต็มเงี้ย เราก็แกะออกไปล้าง แล้วก็ค่อยมาใส่ใหม่ อันนี้ผมประกอบไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ซื้อมาแต่ยังทำไม่เป็นก็ ดูนะครับ ตัวอย่างก็จะต่อประมาณนี้ หัวท้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ใส่กองลงไป นี่ แล้วก็หมุนล็อกตรงนี้ มันเป็นที่บีบล็อก แล้วมันก็จะมีอีกชุดหนึ่ง ชุดเนี้ย ตอนที่เรา ตอนที่เราทอด กองข้างในมันไปล้างใช่ไหมครับ ก็จะ มันจะมีน้ำเงี้ยไหลวนไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวอันเนี้ยเราจะไปต่อฝั่งที่น้ำเข้านะครับ มันจะมีตรงเนี้ยจะมีฝั่งน้ำเข้ากับฝั่งน้ำออก ครับเนี่ยฝั่งน้ำเข้ามันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่จะเป็น นี่ อันเนี้ยฝั่งน้ำเข้า อันนี้ผมเอาไอ้ตัวตะขอมันติดไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ถ้ายังไม่ได้ติดก็ต้องติด ซะก่อน ครับหลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆมาเริ่มการดูดกันเลยก็ค่อยๆดันไปอย่างเงี้ยช้าๆนะครับเพราะถ้าเกิดมันดันดันเร็วมากอ่ะ ขี้ขี้กระปุนหรือฝุ่นเนี่ยมันก็จะฟุ้งขึ้นมา นี่ผมดันเร็วไปนิดหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยมันต้องช้าต้องใจเย็นๆครับ เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตในท่อเนี่ย ขี้กระปุ้นถูกลำเลียงไปอยู่ตรงกองนั่นแหละ เดี๋ยวเราดูดไปสักพักหนึ่งมันก็ค่อยเอากองไปเปลี่ยนนะครับ ค่อยแกะกองไปล้างครับไม่ใช่กองไปเปลี่ยน ก็ต้องค่อยๆดูดไปดูดกลับแบบนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ดู ครับหลังจากที่เราดูดไปกลับไปกลับเนี่ย เราก็ต้องมาดูดเก็บขอบตรงนี้อีกนะครับเนี่ยเพราะว่ามันดูดทีเดียวไม่ถึง
แม่แม่วันนี้เอาวันนี้ แม่วันนี้
เมื่อดูดเก็บขอบเสร็จอะเราก็ต้องทิ้งไว้
จะขอไหน ขออันนี้มา
ให้มันตกตะกอนแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าน้ำจะใส
แม่ แม่ขอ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 หน่อย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอตัว
จะขอหน่อยจะขอหน่อย
ดูดสระก่อน วันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับยัง
subscribe ด้วยนะครับ
กดไลค์ มันเป็นยังไง กดไลค์อย่างนี้
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับดังๆ
อย่าขอ
สวัสดีครับดังๆ
อย่าขออย่าขอหน่อย
สวัสดีครับดังๆก่อน
อย่าขอหน่อย.